สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Story ครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณครับวันนี้เรามาคุยเรื่องที่น่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตของใครหลาย ๆ คนเลย นั่นคือการลดความอ้วนครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลองมาสารพัดวิธีทั้งอดอาหารเย็นทำ IF วิ่งสายพานเป็นชั่วโมงชั่วโมง น้ำหนักมันก็ลงนะครับ แต่แป๊บเดียวมันก็เด้งกลับมาเท่าเดิม แถมบางทีเด้งกลับมามากกว่าเดิมอีก
เป็นเรื่องเล่าที่เจ็บปวดแต่จริงมากๆเลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าเรื่องราวการลดความอ้วนที่ถูกบอกเล่ากันส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องสั้นที่เน้นทางลัด แต่ Health Story ในวันนี้จะมาเล่าเรื่องยาวฉบับจริงที่ยั่งยืนให้ฟังค่ะ ซึ่งมันอาจจะสวนทางกับความเชื่อเดิมๆของคุณเลยก็ได้
น่าสนใจมากครับ ผมพร้อมจะล้างความเชื่อเก่าๆแล้วครับ เรื่องจริงของการลดความอ้วนที่ยั่งยืน มันมีหัวใจสำคัญว่าอย่างไรครับ
หัวใจของเรื่องนี้มีตัวละครหลักอยู่ 4 ตัวค่ะ ถ้าเราเข้าใจบทบาทของทั้ง 4 ตัวนี้ การลดความอ้วนจะไม่ใช่เรื่องที่ทรมานอีกต่อไป ตัวละครที่ 1 กฎเหล็กที่ห้ามแหก calorie deficit พูดง่ายๆ คือ พลังงานที่กินเข้าไปต้องน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ค่ะ นี่คือกฎพื้นฐานที่สุดของฟิสิกส์ แต่มันไม่ได้แปลว่าการอดอาหารนะคะ แต่มันคือการเลือกกินอย่างฉลาด เช่น เปลี่ยนจากไก่ทอดเป็นไก่ย่าง หรือเปลี่ยนจากชานมไข่มุกเป็นกาแฟดำ ตัวละครที่ 2 เพื่อนซี้ที่ต้องมี โปรตีนและไฟเบอร์ เวลาเรากินน้อยลง ปัญหาคือความหิวใช่ไหมคะ พระเอกที่จะมาช่วยเราก็คือโปรตีน จากเนื้อสัตว์ ไข่ เต้าหู้ และไฟเบอร์ จากผักใบเขียวค่ะ สองอย่างนี้จะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานอยู่ท้อง และยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของเราไว้ด้วย
เข้าใจครับ แล้วตัวละครต่อไปล่ะครับ
ตัวละครที่ 3 พระเอกตัวจริง การออกกำลังกายแบบ weight training
เดี๋ยวสิครับ ผมนึกว่าพระเอกคือการวิ่งบนลู่วิ่ง หรือการทำ cardio ซะอีก
นั่นคืออีกหนึ่งความเชื่อที่ต้องปรับเลยค่ะ การ cardio ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีในระหว่างที่ทำ แต่ weight training คือการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อนี่แหละค่ะ คือเตาเผาไขมันชั้นดีของร่างกาย ยิ่งเรามีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนที่เรานอนหลับเฉยๆ มันคือการลงทุนที่ยั่งยืนกว่ามากค่ะ
โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนเลย ผมเอาแต่วิ่งอย่างเดียวมาตลอด แล้วตัวละครสุดท้ายล่ะครับ
ตัวละครสุดท้ายคืออาวุธลับที่คนมองข้าม การนอนหลับที่มีคุณภาพ ค่ะ ถ้าคุณนอนน้อยกว่า 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเกรลิน หรือฮอร์โมนความหิวออกมาเยอะมาก และลดการหลั่งฮอร์โมนเลปติน หรือฮอร์โมนความอิ่มลง ทำให้เราอยากกินของหวานๆและของมันๆตลอดทั้งวัน การนอนให้พอจึงเป็นเหมือนการกดปุ่มโกงของเกมลดความอ้วนเลยค่ะ
วันนี้เหมือนได้คู่มือการลดความอ้วนฉบับสมบูรณ์เลยครับ สรุปคือไม่ต้องอดอาหาร แต่เลือกกินให้ดี เน้นโปรตีนกับผัก ให้ความสำคัญอยู่การสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็นอนให้พอ แค่นี้เอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ เรื่องเล่าของการลดความอ้วนที่แท้จริง ไม่ใช่การต่อสู้ที่ต้องเอาชนะร่างกาย แต่คือการเป็นเพื่อน และทำความเข้าใจในสิ่งที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่เปลี่ยนมุมมองของผมไปเลยครับสำหรับ Health Story วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ